Good morning. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class. And good morning to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้เป็นชั้นม หกทับสามนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่า season change รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เสื้อเสื้อกันหนาวใส่มานะคะ ซักก่อน เพื่อสุขภาพของคนข้างเคียงนะคะอ่าผ้าห่มนำมาได้ค่ะ ซักอีกเหมือนกันนะคะเอ่อนะอย่าทนหนาวนะคะนักเรียนอย่าทนหนาวนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะเอาละค่ะวันนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของ reading วันนี้เป็นการอ่านอ่านแล้วก็มันจะเป็นทักษะการอ่านนะคะ ที่เราจะฝึกซ้อมไว้เวลาที่เราไปสอบ entrance นะคะ เป็นการอ่านอ่านเอาเรื่องอ่านเอาเอ่อเพื่อให้ได้ใจความแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ทีนี้เราไปดูในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่คะในใบงานหน้า สามร้อยยี่สิบแปด จากใบงานนะคะ สามร้อยยี่สิบแปด ทีนี้เราก็ไปดูในสไลด์กันเลยวันนี้นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ reading วันนี้เป็นการอ่าน มาฝึกสมองลองปัญญาดูภาพที่เห็น อืม รู้จักไหมคะ รู้จักอะไรคะ ปลาปิรันย่ารสชาติอร่อยไหม เคยทานไหม ไม่เคยแล้วตอบได้ไงว่าอร่อย ดูจากหน้าตา เออ ดูจากหน้าตา นะ เออ เหมือนใครบางคนในห้องนี้เลยดูสิ เอออร่อยบอกแม่บอกมันน่าอร่อยแล้วดูฟันนะเรียนดูฟัน เป็นไงบ้าง sharp teeth ฟันมันแหลมคมมากๆเลยเออเดี๋ยวเราจะมา นักเรียนดูเวลาเขาไปไหนเขาจะไปเป็นยังไงคะไปเป็นฝูงนะคะไปเป็นฝูงอ่า school the school of fish school ที่แปลว่าโรงเรียนนั่นแหละนะคะหมายถึงเป็นกลุ่มอ่ะทีนี้เรามาดูเลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านเรื่องสั้นนะคะผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้นักเรียนสามารถอ่านเรื่องสั้นหรือบทความแล้วบอกรายละเอียดได้แล้วก็สามารถจะตอบคำถามได้ด้วยนะคะนักเรียนเปิดไปในใบงานในคู่มือการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหน้าสามร้อยยี่สิบแปดเจอไหมคะพบแน่ๆอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่พบแปลว่าคนละปีมาดูเลยอ้าวดูค่ะเป็นเรื่องของอะไรอ่านว่าปิรันย่าเนอะนะปิรันยามันยา live in enormous packs or shoals. They spend most of their time อ่านตามครูไปนะอ่านเบาๆ They spend most of their time hunting for food. Rivers are their primary habitat, although as a result of massive flooding ค่ะได้ศัพท์ไหมคะได้ได้อะไรบ้างสรุปเลยพูดถึงปลาปิรันย่าทำไมทำไมเนี่ยค่ะปิรันย่านักเรียนจะอ่านว่าอะไรคะปิรันเฮสนะปิรันหาใช่ไหมเออปิรันย่าทำไมคะยังไงคะพูดถึงว่ามันทำไมอาศัยเป็นแพ็คเป็นกลุ่มอ่า or shoals นะ They spend most of their time ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ hunting for food หาอาหารล่าอาหารหาอาหาร Rivers are their primary habitat. Rivers มันอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะคะแม่น้ำนะคะเอ่อ habitat สีม่วงคืออะไรเดี๋ยวจะมีในคำถาม Although as a result of massive flooding ค่ะถึงแม้ว่าจะมีอะไรคะ massive flooding เป็นไงคะ flooding คืออะไรคะ flood น้ำท่วมใช่ใช่ใช่นะเอาละค่ะได้เรื่องแล้วนะได้เรื่องละไป They may occasionally occasionally find their way into lakes. Lakes คืออะไรคะทะเลสาบอ่าบางทีมันก็แปลว่าอะไรนะขา leg แปลว่าขา L E G leg อันนี้ leg คือคือนะ lake ไม่ใช่ขา <laughs> บางทีมันก็จะหาทางที่จะว่ายจากแม่น้ำสู่ทะเลสาบ But it is thought that they are unable to breed outside the rivers. แต่ว่ามันทำไมคะ They are unable unable แปลว่าไม่สามารถที่จะ breed outside the rivers เดาสิ breed คืออะไรคะ breed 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 ตัวเนี้ย สายพันธุ์เออเออเออมันไม่สามารถจะไปทำไมได้คะ ขยายพันธุ์เอ่อนอกอะไรคะ outside the rivers นอกแม่น้ำได้เออแสดงว่ามันต้องขยายพันธุ์ในในแม่น้ำเนอะ ประมาณนี้เราเดาๆไปก่อนนะคะเรายังไม่ละเอียดเราอ่านคร่าวๆ Piranhas have voracious appetite ตัวตัวสีม่วงเดี๋ยวจะเป็นคำถามนะคะ voracious appetite appetite คืออะไร appetite เกี่ยวกับอะไร appetite เกี่ยวกับ การย่อยอาหาร การย่อยอาหารการกิน ไอ้ voracious คืออะไร นะเกี่ยวกับการย่อยอาหาร and they seek river locations that have plentiful fish supplies. อะไรคะมันทำไมคะ seek หา river locations รู้จัก location ไหมคะ คนไทยเรียก location อืมเออนั่งตรงนี้ดีกว่า location ดีเดี๋ยวเราไปหา location สวยๆถ่ายภาพกัน อ่า view location ก็คือแบบสถานที่ตั้งเอ่อ and they seek river locations that have plentiful fish supplies. Plenty plenty supply คืออะไรคะ มันจะต้องไปหาอะไรคะ แม่น้ำไปหาสถานที่ที่มันมีอะไรเยอะๆ plentiful แปลว่ามากมาย ที่มีปลาอยู่เยอะๆนี่คือนิสัยของปิรันย่า They are found in any well-stocked river. They are found นี่เป็น passive ค่ะ มันจะถูกพบ in any well-stocked river within their natural habitat ค่ะมันจะถูกพบที่ไหนคะ เดาค่ะเดา ฮะ ในแม่น้ำแถบที่ well stocked อะไรคะ well stocked well แปลว่าดี stock แปลว่าอะไรคะ stock คะ ช่วงนี้ช่วงปีใหม่ summer sale ค่ะ stock ลุสต็อกสินค้าแปลว่าอะไรคะลุสต็อก stock แปลว่าอะไรคะ เก็บ อะไรฮะ เก็บของ เก็บของเยอะอ่าที่กักเก็บแปลว่า เออปิรันย่านี่จะต้องไป ไปหาที่อยู่แถวไหนคะที่มีอะไรเยอะๆที่มีปลาเยอะๆ well stocked river within their natural habitat.
The piranha hunts with speed. Speed คืออะไร ความเร็ว มัน hunt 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 คืออะไรคะ ล่า ปิรันย่ามันล่าด้วยความเร็ว and by surprise. Surprise แปลว่าอะไรคะ ประหลาดใจ วันนี้มันเกิดใครไม่รู้ เพื่อนถือเค้กเข้ามา surprise อย่างเงี้ยนะ ประหลาดใจ เอ๊ะมันล่ายังไงนักเรียนด้วย speed และประหลาดใจ ดูสิ แปลว่าอะไรดี เออ ประหลาดใจยังไง ตั้งตัวไม่ทัน เออ ศัตรูหรือเหยื่อตั้งตัวไม่ทันนะคะ เอ่อ ต่อไป the typical way in which the piranha attacks it by swimming directly into a shoal of fish อันนี้คืออธิบาย อธิบายว่าไอ้ speed กับ surprise เนี่ย มันล่าอย่างไร typical way typical ก็คือเป็นแบบแบบฉบับแบบอย่าง วิธีของมันที่มันเป็นแบบฉบับของมันก็คือสไตล์การล่าสัตว์ล่าเหยื่อของปิรันย่าก็คือ attack จู่โจม by swimming directly into a shoal of fish ทำไมคะ ว่ายน้ำเข้าไปอย่างเร็ว ตรงเข้าไปอย่างเร็วเลย นี่คือนิสัยของปิรันย่านะคะ จระเข้เคยดูเคยดูสารคดีไหมจระเข้ล่าล่าเหยื่อยังไงคะเข้าไปเงียบๆค่อยๆเข้าไปนะเงียบๆเข้าไป พอถึงเหยื่อปั๊บอ่างับเหยื่อเลย นั่นคือจระเข้ดูสารคดีใช่ไหมอ่าอันนี้ปิรันย่าก็จะว่ายตรงดิ่งเข้าไปเหยี่ยวละคะเหยี่ยวเหยี่ยว ก็จะโฉบโฉบก่อน อยู่บนท้องฟ้า เพราะว่าตาเหยี่ยวนี้เป็นเป็นตาที่มองอะไรได้เห็นได้ไกลแล้วก็ชัดเจนด้วย จะจะเห็นในระยะไกลๆเขาจึงเปรียบเทียบว่าใครที่ตาดีๆสายตาดีๆนี่แบบตาเหยี่ยว แล้วก็จมูกใครที่ดมกลิ่นอะไรได้เก่งก็เป็นจมูกมด เพราะมดนี่ได้กลิ่นอะไรได้ไวมาก ได้กลิ่นอาหารไวมาก แป๊บเดียวจะมาแล้วนะคะก็จะเปรียบเทียบว่าคนนี้แหมตาเหยี่ยวจมูกมดอ่าคือรู้อะไรไว เช่นกันนะคะ เอาละปิรันย่าก็จะ attack is by swimming directly into a shoal of fish ปิรันย่าก็จะโจมตีเหยื่อโดยการว่ายตรงเข้าไปเลย ดิ่งเข้าไปที่มีฝูงปลาเยอะๆ The attacked shoal scatters in all directions นักเรียนมันเข้าทุกทิศเลยนะ เพราะปิรันย่ามันไปกันยังไง ไปเป็นฝูงนะคะ จู่โจมเข้าทุกทิศเลย all directions เห็นไหมคะ And the piranha quickly overpowers individual fish คนไหนที่ทำไมคะ Small fish are swallowed whole. นี่คือวิธีการ อธิบายว่าอะไรคะ Small fish are swallowed whole. Swallow คืออะไร กลืน กลืน ปลาเล็กจะถูกทำไม ถูกกลืนทั้งตัวเลย ไม่เคี้ยว นะ นี่คือการการกินเหยื่อของปลาปิรันย่า ถ้าเป็นปลาตัวเล็กนะคะ Larger prey อะไรคะ larger prey เมื่อกี้ก็พูดถึงอะไรอยู่ล่ะ Have chunks ripped out of them. ส่วน prey ก็คือเหยื่อ เหยื่อที่ใหญ่กว่า ตัวที่ใหญ่กว่า ก็จะถูกทำไมคะ มันกลืนไม่ได้อะนักเรียนลองเดาค่ะ น่าจะถูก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 ฉีกเนาะถูกกัดถูกอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ใช่ไหมเดาเดา With the piranha swallows instantly แล้วก็กลืนด้วยนะ So it can immediately take another bite. มันไม่เคี้ยวนักเรียนมัน swallow เลยนะ มันทำไมคะ มันกลืนนะ มันกัดเหยื่อแล้วมันกลืนเลย แล้วมันก็กัดต่อไปเรื่อยๆ กัดแล้วกลืนเลยไม่เคี้ยว ท้องผูกแย่เนาะ นี่คือการกินของมัน เออ